เจ้าของสวนอ้อยนี่ครับสวัสดีครับ อันนี้อ้อยพันธุ์อะไรทำไมลำมันใหญ่แท้
สุพรรณ
สุพรรณ50อันนี้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
9 เดือน
8-9 เดือน แล้วเมื่อไหร่จะได้ตัดไป ใส่ขวด แต่ชุดก่อนช่วงหน้าฝนเนาะ เห็นเอาไปลอง แล้วก็อร่อยนะ นี่ครับเจ้าของสวนหน้าตา
ก็ ความหวานได้
อันนี้ความหวานได้แล้ว
เดือนขึ้น
กะว่าจะเอาไปบรรจุขวดนี่ ต้นหนึ่ง จะได้สักกี่ขวดเนาะ
อยู่กับ ต้นลำใหญ่ลำเล็ก ต้นละ20 บาท30 บาท
แล้วขายต้นพันธุ์ไหมเนี่ย
ต้นพันธุ์ก็เคยขายอยู่ เป็นข้อตาครับข้อตาละ2 บาท
ข้อตานี่นะ
ครับครับข้อตา
อ๋อแค่นี้
ครับครับ แล้วเราตัดให้เขาไปเลยแล้วก็นับตาม ข้อนี้
อ๋อ เป็นข้ออย่างนี้ตาอย่างนี้เป็นข้ออย่างนี้
ครับแล้วก็นับ
ตาละ2 บาทก็ไม่แพงนะแต่ว่าต้นสวยขนาดนี้นะ
ถ้าเขาปลูกก็เขาไม่ค่อยปลูกต้นแก่นะ เขาปลูกต้นขนาดนี้ ประมาณ6 เดือน
ประมาณนี้
ครับ
เขาจะเอาไปปลูก
ถ้าแก่มากก็ตาก็จะบอด
แล้วเตรียม บรรจุภัณฑ์ในอย่างตราพวกอะไรเนี่ย
ตรายังไม่ได้ คิดครับแต่ จะลองไปก่อน
อ๋อลองไปก่อน
ก็เตรียมขวดเตรียมเครื่องไว้แล้วครับ
นี่ครับเห็นเขาลองทำชุดก่อนนะครับ ก็ทำไปขายรู้สึกว่าอร่อยนะครับผมได้ชิมแล้วได้ลองชิมแล้วนะครับเนี่ยครับ
นี่ สวย ใหญ่
ต้นใหญ่ๆนะครับ ต้นหนึ่งเอาไปคั้นใส่ขวด ประมาณ 3-4 ขวด เนาะ
ถ้าต้นสวย
ถ้าต้นประมาณนี้เนาะ 3-4 ขวดขวดละ10 บาท ต้นหนึ่งขายได้เป็น40 บาทนะครับถ้าจะตัดเป็นข้อขายก็ ข้อละ2 บาทขายต้นพันธุ์ แต่ว่าขายต้นพันธุ์นี่พร้อมหรือยัง
ก็ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ครับ
สนใจติดต่อได้ เบอร์โทร
เบอร์โทร 084 498 9609 ครับ
ครับ วันนี้ก็ได้มาเดินเที่ยวชมนะครับกับลุงประทีปนะครับหรือน้าประทีปนี่ครับเจ้าของสวนอ้อยสุพรรณ 50นะครับ เอาไว้คั้นใส่ขวด แล้วก็ทำบรรจุภัณฑ์ใส่บรรจุภัณฑ์ขายนะครับไม่ธรรมดานะครับนี่คนบ้านผมเองนะครับ โอ้เยอะนะเนี่ยปลูกเนื้อที่กี่ไร่ครับเนี่ย
ประมาณ น่าจะ ที่เนื้อปลูกน่าจะเกือบไร่ครับเพราะว่าตัวที่ปลูกเสริมก็
อันนี้เสริมก็คือพันธุ์นี้
กำลัง ครับ พันธุ์เดียวกัน
พันธุ์เดียวกัน
ครับปลูก
เสริมมาอีกแล้ว แต่คิดว่า
แต่ รุ่นหลังก็เสริมมาอีก ฝั่งนู้น
อ๋อนี่จะทำนาตมด้วย อยู่ทำแต่ต้นพันธุ์ก็พอละมั้ง
ปลูกไม่เยอะหรอกไม่เกิน1 ไร่
ไม่เกิน1 ไร่
ถ้าปลูกเยอะมันดูแลยาก ไม่มีเวลาให้
แต่ทำเงินได้เยอะนะเนี่ย
ครับมันก็ ถ้าเรา นี่ก็เป็นแก้วมังกร ปลูกใส่ท่อ
ปลูกแก้วมังกรใส่ท่อนี่เขาก็ขายด้วย คือเป็นเงินเป็นทองหมดนะครับของเขาเนี่ย โอ้นี่ครับดูครับ ต้นมีแต่ลำใหญ่ๆเลยนะครับนี่ครับ วันนี้ก็กลับมาจากธุระที่บ้านถนนนะครับก็เลยแวะมาเยี่ยมชมนะครับ คุณน้าประทีปนะครับ นักร้องของเรานะครับ นี่ครับนักร้องประจำวงผมเองนะครับ เมื่อก่อน <laughs> ขอจักก้อนเนี่ยล่ะ
โอ้ย ยังไม่ได้ยังไม่ได้
เมื่อก่อนเป็นนักร้องนำนี่วงผม ไม่ถึง1 ไร่นี่โอ้โห ต้นมีแต่ลำสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
มันอยู่กับการดูแลครับ ดูแลดีดูแลมันก็
ช่วงหน้าฝนผมก็แอบดูเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้สวยมากกว่านะครับ ปลูกระยะห่างเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ อันนี้ผมปลูกห่างกับเพื่อนๆนะ ครับอันนี้ประมาณ2 เมตร
ต้นนี้ ไปต้นโน้น2 เมตรแต่นี่มาแซม
อัน นี้มาแซม ไว้เผื่อยังไง เดี๋ยวลองดูเฉยๆครับเพราะว่า มันห่างก็เลย อยากแซมเข้าไป
แล้วต้องปั๊มน้ำใส่ไหม
ก็ประมาณถ้าเราไม่ใส่ท่อก็ต้องประมาณอาทิตย์ละครั้ง อ้อยนี้มัน ทน แรงไม่ได้
ต้นแรง ฮะ
เหมือนกับอ้อยโรงงาน เพราะนั้นเขาจะเหี่ยวถ้าไม่มีความชื้น
โอ้ใช่เนาะ
ครับ
อันนี้ดินคือให้ดินต้องชื้นอยู่อย่างนี้ตลอดหรือว่าแห้งได้กว่านี้
ชื้น ก็ชื้นนี้ตลอดเพราะว่าเรามีน้ำอยู่ที่สระให้ความชื้นมันได้ แต่ว่าตรงนี้
ดูดมาใส่หรือว่ายังไง
อันนี้ต้องดูดนี่ข้อเนี้ยดูดโซลาร์เซลล์
อ๋อดูดมาทิ้งไว้ในนี้ มีหน้านะลำมันใหญ่นะครับ
ให้มันชื้นตลอด
เนี่ย โอ้โห
ต้นนี้ใหญ่ก็ใหญ่
นี่ครับต้นเกือบเท่าแขนนะครับ โอ้ใหญ่จริง
ออกกาศมันจะ อันนี้มันจะ
ต้องเดินปอกอันนี้มันปอกใบ
ออกใบไปเรื่อยๆทีละแถว จบวันนั้นอันนี้ก็แก่ก็มาปอกไป
วันนี้สวยมากเลย
อ้อยอินทรีย์อ้อยธรรมชาติปัญหามัน อยู่ที่หนอนนี่หนอน
ไหนมันมีหนอนแบบไหน
นี่ตามต้นหนอนเนี่ยนี่เจาะกินแล้ว
โอ้นี่เจาะแล้ว
นี่ครับ
อันนี้เสียหรือยัง
นี่ อันนี้เจาะกิน มันต้องเสีย แล้ว อันนี้ก็หักทิ้งไปเลย ถ้ามัน
โอ้ถ้าแบบนี้หักทิ้งไปเลย
ถ้าหักทิ้งไงพอมันเกิดปุ๊บเราก็เอาไปทำพันธุ์ได้
โอ้นี่
ตามมัน
น่าจะเอาไปปลูกให้ไก่ได้
นี่ เล็กน้อย
โอ้ สุดยอดเลย และที่ชำแล้วไม่มีเหรอ
มีไม่กี่ต้น แต่ช่วงเราหีบน่ะ ลายมันเราก็จะเพาะ พันธุ์ไว้ ถ้าเราหีบตัดเราก็ตัด มัน อันนี้ เหลือ 4-5 ข้อตาแล้วก็ทำพันธุ์
เราจะเอาข้อตาข้างบนนี่นะ เอาไปทำพันธุ์ต้อง
ถ้ามันแก่90 เดือนขึ้นไปก็เอาช่วงปลายทำพันธุ์ได้หมด
แล้วถ้าเราเอาโคนไปล่ะ
มันตามมันบอด
โคนไปตาบอด
เพราะว่ามัน
ตาบอด
เนี่ย มันจะเกิดยากถึงเกิดก็ไม่สวยครับเพราะว่ามัน
อ
ตามันแก่แล้ว
๋อตามันแก่แล้วเขาเรียกตาบอด
ตาบอด
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้
ก็
เขียวๆอย่างนี้ได้อยู่
ประมาณนี้ขึ้นไปได้
เอาประมาณนี้ขึ้นไป แล้วประมาณนี้มันหวานไหมเนี่ย
หวาน มันก็จะหวานน้อยนิดนึงมันก็
แล้วใบมันข้างบนเอาทำอะไร
ส่วนนั้นก็ไปทำปุ๋ย
ทำปุ๋ย
บดทำปุ๋ยหมัก
โอ้นี่
แล้วก็มาใส่อ้อยเหมือนเดิม ไม่ได้ทิ้งถ้าเราไม่ทำปุ๋ยหมักแล้วก็ ทับถมกับที่โคลนอ้อยนี่แหละ มันเป็น ที่มันที่เรารีดเรา คั้นออกแล้วก็ ทำปุ๋ย บดให้วัวให้ควายกิน
ไปต่อ จะยั่วเดิมโกนจะสดามเลยมันดอเลย
เขาไม่เคย เอาจากนี้ไปปลูกเพราะว่ามันจะเกิดยาก
จะตีด
ที่ผมปลูกนี้ หนึ่งข้อตาต่อหนึ่งหลุม
หนึ่งข้อตาต่อหนึ่งหลุม
หนึ่งข้อตา
หนึ่งข้อนี่นะ
ครับ
ได้ต้นเยอะขนาดนี้
ครับ
อันนี้ปลูกมากี่เดือนกี่ปีแล้ว
อันนี้มันก็ประมาณ9 เดือน ขึ้นแล้ว
อันนี้ประมาณ9 เดือนขึ้น โอ
พร้อม้ที่จะหีบ ปีใหม่นี่แหละ
หีบทรงขาย
ส่งเดี๋ยวหาลูกค้าตามร้าน
พอดีนะครับผ่านมาเจอก็เห็นอ้อยสวยนะครับแล้วก็ นะกำลังไถนาอยู่ก็พอดีเลย แวะชมสวนอ้อยเขาหน่อย รู้สึกว่าสวยมากๆเลยนะครับ ถ้าติดต่อต้นพันธุ์มานี้ต้องทำยังไง ก็คือถ้าสนใจต้นพันธุ์ก็โทรมา ที่เบอร์เมื่อกี้นะครับ ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ สวนอ้อยสุพรรณ50บ้านอะไรบ้านเจริญสุขใช่ไหม
บ้านเจริญสุขเขาเรียกบ้านมะเมียวแถวเนี้ย
บ้านมะเมียวนะครับบ้านผมเองหลายชื่อเหลือเกินนะครับ ด้านนอกนี่2 เดือนนะครับ เอา หักไปอย่างนั้นเลยนะ ให้ผมต้นนี้เลยนะ <laughs> นี่เอาผมนึกว่าเขาตัดเป็นข้อมีอยู่แล้ว
เนี่ยไปปลูก
นี่ครับเขาจะตัดต้นนี้ให้ผมนะครับ
ไปทั้งยอดเลยมั้ย
ปลูกยังไง
นี่เราทีแรก เราไป เกะที่ตามมันออกก่อน แล้วตัดถ้ามันโค้งเราก็ตัดให้มันไม่ค่อยโค้งนะสัก3 ท่อน แค่นี้ อันนี้2 ท่อนก็ได้เอาไปฝังดิน ฝังประมาณ
อ๋อคืออันนี้คือเอาไปปลูกเลย
ครับ เอาไปชำก่อนนะพอมัน เกิดขึ้นประมาณ10 กว่าวันมันจะงอกขนาดนี้
อ๋อไม่ใช่ตัดเป็นข้อแบบนี้เหรอ
เราค่อยตัดไม่ถ้าตัดเป็นข้อความเสี่ยง งอกมันจะน้อย
อ๋อให้ตัดเป็น3 ท่อน
เอา ไป เพาะไว้
ใน
ดิน
กระถางก่อนในครุก่อน
มาแบบยาวนะ เราตัดทีนี้เนาะ แล้วก็ทำดินให้ร่วนแล้วก็ เอานอน แล้วกบไม่ต้องมิดให้มันเหลือนิดๆนะ
วาง อ๋อคือ
ตามข้อเนี่ยตามตามันอยู่ข้าง ครับ
เอาไปปลูกวางนอนยาวอย่างนี้เลย
ครับ ครับเพราะว่า
ตัดเป็น 3 ท่อน
พอตอนมันงอกขนาดนี้ นะขนาดนี้เราค่อยไป ตัดเอา มาชำอีกรอบ
อ๋อ
ถ้าเราไปปลูกเลยมันเสี่ยง
อ๋อถ้าไปปลูกเลยมันเสี่ยงว่ามันตายเนาะ
มันขาด ครับ ต้องให้มันงอกก่อน นี่กำลังงอก
นี่แตกเลยอะ
ครับ แถวนี้มันจะออกดีกว่า
ในแถวข้างบนนี่นะ
โซนนะ ครับ เนี่ย
อ๋อผมนึกว่ามันอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างมันจะช้ากว่า แถวนี้ขึ้นไปมันจะเร็ว
อ๋อ นี่ครับได้แล้วมาแล้วก็ได้แล้วนะครับต้องขอบคุณนะครับ <laughs>
ถ้าจะปลูกไว้นั่นจริงๆก็ทำหลุมใหญ่ๆครับ ปลูกสัก2 ต้น2 ข้อหรือ3 ข้อก็ได้
อืม อันนี้คือตัดไปแล้วหนึ่งข้อตา ก็ขายถุงละ10 บาท
ถ้ามัน เพาะเกิดมันเป็นแล้วเราก็ขายถุงละ10
เป็น นี่ขายถุงละ10เมื่อกี้กอใหญ่กอหนึ่งนี่คือหนึ่งข้อนี้ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหนี่หนึ่งกอได้ต้นเยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ ถ้าสนใจก็ต้นพันธุ์ก็ติดต่อมานะครับเดี๋ยวลูกสั่งออเดอร์มาเดี๋ยวลูกทีบก็จะจัดการนะครับ เพาะให้หรือว่าจะ ยังไงก็คุยกันเอาเองแล้วกันเนาะ
ครับแล้วแต่ชอบซื้อเป็นข้อตาหรือเป็น ที่เพาะใส่ถุงแล้ว ถุงละ10 บาท เป็นข้อตากับข้อตาละ2 บาท
อ๋อครับแล้วค่อยติดต่อมาแล้วกันนะครับ นี่ครับมาวันนี้ก็ได้ทั้ง พันอ้อยนะครับ นี่แบบนี้ถุงละ10 บาทนะครับแต่นี้เขาให้ฟรีนะครับนาประทีปให้ฟรีนะครับแต่ก็ให้ต้นมาด้วยนะครับ เผื่อปลูกไม่งอกนะครับ มาวันนี้ได้ของฟรีหลายอย่าง <laughs> แล้วก็นี่ครับ เขาจะหีบอ้อยส่งขายนะครับ ถ้าเพื่อนสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับแต่วันนี้นะครับ ได้ต้นพันธุ์แล้วนะครับวันนี้ได้ต้นพันธุ์แล้วก็ต้องลาเพื่อนกลับบ้านแล้วนะครับสวัสดีครับ